นี่ใช่ไหมกรุงเทพที่เราคุ้นเคย นี่ใช่ไหมกรุงเทพที่เราคุ้นตา นี่ใช่ไหม ปัญหาที่หมักหมมมานานแต่เรากลับวางเฉย
อยู่มาตั้งแต่เกิดไม่เคยไปอยู่ที่อื่นเลย
เราจะปล่อยให้กรุงเทพเป็นเช่นนี้ต่อไป หรือเราจะเปลี่ยนแปลงแก้ไข
เลือกซิไปเลือกทุกครั้งนั่นแหละ เลือกไปแล้วก็เหมือนเดิม แบบเก่าๆแก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้
ชุมชนต้องเข้มแข็งเกื้อกูลกันเพื่อผลประโยชน์ของชุมชนไม่ใช่เข้าไปยกมือเอออตามผู้ว่ากันหมด
ผมจะเปลี่ยนกรุงเทพเองครับ
เจ๊งเจ๊งหมดแล้ว
ใช่
ร้านเก่าแก่ตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้จะต้องไปขายที่ไหนแล้วเนี่ย
ค่าเช่าแผงลอยก็แพงด้วยเส้นก็ไม่มี นี่ไม่ใครมาช่วยเลย
งบประมาณเนี่ยนะ กว่า 60,000 ล้านบาท จะให้ตกอยู่ในมือนักการเมืองข้าราชการประจำผู้รับเหมาแค่นั้นเหรอ
ผม อยากเป็นหมอ หมอรักษากรุงเทพ
ภาษีนะจ่ายได้ แต่ขออะไรกลับมาบ้างสิ ถนนสักเส้นที่รถไม่ติดมีไหม สีแยกที่อากาศสดชื่นไม่มีควันพิษน่ะมีบ้างไหม
อยากให้ทุกชุมชนมีความงดงามทั้งในเชิงประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและมีอัตลักษณ์เฉพาะของแต่ละชุมชนค่ะ
เคยเลี้ยงปลาไหมล่ะ เวลาน้ำในตู้ปลาเน่าคุณจะเปลี่ยนน้ำไหม
เป็นสถาปนิกก็แล้วกัน จะได้ออกแบบกรุงเทพใหม่ฮะมันก็ เรียนกฎหมาย ได้จับคนโกงงบประมาณ
มันไม่ยากหรอก ก็เทน้ำเน่าออกไปเหลือไว้นิดหน่อยก็ได้แค่ไม่ให้ปลาตายเติมน้ำใหม่ลงไป ซึ่งเป็นน้ำดี เมื่อน้ำดีมากกว่า จะไปเจือจางน้ำเน่าให้หมดไปกลายเป็นน้ำดีแค่นั้นเองครับ อยู่ที่เราจะกล้าเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนได้แล้ว
เปลี่ยนสักทีเถอะ
ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
เปลี่ยนเลยพี่เปลี่ยน
เปลี่ยนสักทีเถอะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนแน่นอนต้องเปลี่ยน
29 สิงหาคมนี้ชาวกทมเลือกสกสขพรรคการเมืองใหม่ค่ะ
ผมเหรอ <laughs> ต้องรออีก5 ปีครับทราบแล้วเปลี่ยน
หวังว่าจะเปลี่ยนได้สำเร็จก็คราวนี้แหละนะก่อนที่ลุงจะสิ้นใจ
เสียงของท่านคือโอกาสให้เราตรวจสอบป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันทั่วกรุงเทพ 29 สิงหาคมนี้ ชาวกทมพร้อมใจใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกสกสขพรรคการเมืองใหม่เท่านั้น